เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมล้อมเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไม่นั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
นาฬิกาที่หยุดเวลาแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องนอนของพิมพ์ดาวเด็กสาววัย 16 ปีที่กำลังตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเอง วันนี้เป็นวันที่เธอจะได้รับของขวัญจากคุณยายเพ็ญคุณยายที่เธอรักและเคารพมากที่สุด วันเกิดปีนี้ยายมีของขวัญพิเศษให้หนูเอง คุณยายเพ็ญยื่นกล่องไม้สักเก่าแก่ให้พิมพ์ดาวกล่องนั้นดูมีอายุมากแล้ว และมีรอยขีดข่วนเล็กน้อย ขอบคุณค่ะยาย พิมพ์ดาวรับกล่องมาด้วยความตื่นเต้น เมื่อเปิดกล่องออกพิมพ์ดาวก็ต้องตาโตด้วยความประหลาดใจภายในกล่องมีนาฬิกาโบราณเรือนหนึ่งหน้าปัดของนาฬิกาทำจากทองคำและมีลวดลายประณีตเข็มนาฬิกาเคลื่อนไหวช้าๆอย่างมีเสน่ห์นาฬิกาเรือนนี้เป็นของสะสมของตระกูลเราค่ะ คุณยายเพ็ญอธิบาย ยายอยากให้หนูได้ครอบครอง พิมพ์ดาวลองสวมนาฬิกาเรือนนั้นดูมันพอดีกับข้อมือของเธอพอดี เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมาจากนาฬิกา นาฬิกาเรือนนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะลูก คุณยายเพ็ญกล่าวด้วยน้ำเสียงลึกลับ แต่ยายขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่าใช้มันบ่อยเกินไป พิมพ์ดาวพยักหน้าระบอกคำเตือนของยายจากนั้น ก็เก็บนาฬิกาไว้ในกล่องอย่างทนุถนอมตลอด ทั้งวันพิมพ์ดาวไม่สามารถละสายตาจากนาฬิกาเรือนนั้น ได้เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างดึงดูด ให้เธออยากจะสวมใส่ตลอดเวลาเมื่อถึงเวลานอนพิมพ์ดาวสวมนาฬิกาเรือนนั้น และเข้านอนในความฝันเธอเห็นนาฬิกาเรือนนั้น เรืองแสงสีแดงเลือดและเงาประหลาดไร้หน้าค่อยๆก้าวออกมาจากนาฬิกาเงานั้นมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และน่ากลัวพิมพ์ดาวรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะร้องออกมาแต่เสียงของเธอติดอยู่ในลำคอเธอพยายามจะขยับตัวแต่ร่างกายของเธอเหมือนนอถูกตรึงไว้กับที่เงาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พิมพ์ดาวมากขึ้น เรื่อยๆจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าเงานั้น ยื่นมือออกมามองหน้าพิมพ์ดาวอย่างใกล้ชิด ตื่นได้แล้ว เสียงเรียบๆที่ฟังดูน่ากลัวดังขึ้นในหูของพิมพ์ดาวพิมพ์ดาวสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัวหัวใจของเธอเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมาจากอกเธอรี บอดนาฬิกาออกและกอดหมอนแน่น มันเป็นแค่ฝัน พิมพ์ดาวพึมพำกับตัวเองแต่ในใจลึกๆ เธอรู้สึกว่าความฝันเมื่อคืนไม่ใช่เรื่องบังเอิญพิมพ์ดาวจ้องมองนาฬิกาโบราณบนข้อมืออย่างไม่วางตาเข็มนาฬิกาทั้งสองชี้ตรงไปที่เลข 12:00 แป๊ะเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมาจากนาฬิกาเรือนนี้ราวกับน้ำแข็งแล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กๆ ในสนามเด็กเล่นใกล้บ้านเงียบกริบลงทันทีลูกบอลที่กำลังปลิวอยู่ในอากาศก็หยุดนิ่งกลางอากาศราวกับถูกแช่แข็งแมลงวันตัวจ้อยที่กำลังบินว่อนก็หยุดกระพือปีกกลางอากาศเวลาเหมือนจะหยุดหมุนรอบตัวพิมพ์ดาว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พิมพ์ดาวร้องถามออกมาด้วยความตกใจเสียงของเธอราวกับดังก้องไปทั่วทั้งย่านเงียบ ไม่มีเสียงตอบรับใด ๆ เลยนอกจากเสียงลมหายใจของเธอเอง พิมพ์ดาวหันไปมองรอบตัวอีกครั้งทุกอย่างหยุดนิ่งราวกับภาพวาดทุกคนในสนามเด็กเล่นยืนนิ่งราวกับรูปปั้นเด็กๆที่กำลังหัวเราะคิกคักเมื่อครู่ก็แข็งทื่อราวกับหุ่นยนต์ความกลัวเริ่มครอบงำจิตใจของพิมพ์ดาวเทอารู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากเบื้องหลังหันไปมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆมีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า พิมพ์ดาวถามเสียงสั่นไม่มีเสียงตอบรับใดๆเลยแต่พิมพ์ดาวรู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวเบาๆที่ขอบตาเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองก็พบกับเงาประหลาดไร้หน้าลอยอยู่เหนือหัวของเธอ เงาตัวนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ใบหน้ากลับว่างเปล่า ราวกับหลุมอดำดวงตาสองวงเรืองแสงสีแดงกำจ้าองค์มองมาที่เธอด้วยความเย็นชาใครคุณเป็นใครกันแน่พิมพ์ดาวถามเสียงสั่นเงาไม่ตอบคำถามใดๆแต่ค่อยๆยื่นมือมาจับที่ไหล่ของพิมพ์ดาวอย่างแผ่วเบาพิมพ์ดาวพยายามจะดิ้นรนขัดขืนแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกมัดด้วยโซ่เธอทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนนิ่งๆรอรับชะตากรรมคืนนั้นพิมพ์ดาวหลับไม่ค่อยลงเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมาจากนาฬิกาที่วางอยู่ข้างหมอนเธอพยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันแต่ภาพของเง หาไร้หน้าก็กลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้งในความฝันพิมพ์ดาวพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่มืดมิด และเงียบสงัดห้องนี้ไม่มีหน้าต่างไม่มีประตูและไม่มีอะไรเลย นอกจากนาฬิกาเรือนนั้นที่แขวนอยู่บนผนังนาฬิกาเรือองค์แสงสีแดงเลือดเข็มนาฬิกาทั้งสองหมุนวนอย่างรวดเร็วราวกับจะระเบิดออกมาเสียงติ๊กต๊อกดังก้องไปทั่วห้องจนน่ากลัวทันใดนั้นเงาไร้หน้าก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเดินเข้ามาใกล้พิมพ์ดาวอย่างช้าๆใบหน้าที่ว่างเปล่าของมันบิดเบี้ยวไปมาราวกับจะแสดงออกถึงความโกรธแค้นคืนนาฬิกามาให้ฉัน เสียงแหบพร่าดังขึ้นในความมืดพิมพ์ดาวพยายามจะหนีแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกถึงความกลัวจนแทบจะขาดใจ ไม่ฉันจะไม่ให้พิมพ์ดาวร้องตะโกนออกมาด้วยความกลัวเงาค่อยๆยื่นมือมาจับที่ตัวของพิมพ์ดาวพิมพ์ดาวพยายามดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ไร้ผลเงาบีบรัดร่างกายของเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆจนเธอรู้สึกหายใจไม่ออกปล่อยฉันนะ พิมพ์ดาวร้องตะโกนออกมาด้วยเสียงงอที่แผ่วเบาทันใดนั้นพิมพ์ดาวก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่แขนเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัวเมื่อเธอมองลงไปที่แขนของตัวเองก็พอ บอกว่ามีรอยขีดข่วนลึกเป็นรอยเล็บมันไม่ใช่ความฝันพิมพ์ดาวพึมพำกับตัวเองด้วยความกลัว เธอรีบหยิบนาฬิกาขึ้นมาแล้วโยนทิ้งไปไกลๆนาฬิกาตกลงไปแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆพิมพ์ดาวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะบ้าเธอหลีกเลี่ยงที่จะสวมนาฬิกาเรือนนั้นมาหลายวันแล้วแต่ความฝันร้ายก็ยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่เลิกเธอตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดยั้งเรื่องราวทั้งหมดนี้ภัทราฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกพิมพ์ดาวหันไปหาเพื่อนสนิทของเธอที่นั่งอยู่ข้างๆในห้องสมุดของโรงเรียนภัทราเงยหน้าขึ้นจากหนังสือที่กำลังอ่าน มีอะไรเหรอพิมพ์ดาว หน้าตาซีดเซียวเชียว พิมพ์ดาวเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ภัทราฟังตั้งแต่การได้รับนาฬิกาจากคุณยายไปจนถึงความฝันร้ายที่น่ากลัวภัทราฟังด้วยความสนใจและตกใจ ฉันว่าเราควรเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์วารินดูนะ ภัทราเสนอความคิดอาจารย์วารินเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอและเป็นคนที่สนใจเรื่องราวลึกลับเป็นอย่างมากพิมพ์ดาวเห็นด้วยกับความคิดของภัทราพวกเธอจึงรีบตรงไปยังห้องทำงานของอาจารย์วาริน อาจารย์คะหนูมีเรื่องสำคัญจะขอปรึกษาค่ะ พิมพ์ดาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดอาจารย์วาริน ทอมองมาที่พิมพ์ดาวด้วยสายตาที่เป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นหรือลูก พิมพ์ดาวเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาจารย์วารินฟังอีกครั้งอาจารย์วารินฟังด้วยความสนใจอย่างมากเมื่อฟังจบแล้วท่านก็พยักหน้าช้าเรื่องนี้มันน่าสนใจมาก อาจารย์วารินกล่าว นาฬิกาเรือนนี้อาจจะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าที่เราคิดอาจารย์วารินหยิบหนังสือเล่มหนาออกมาจากชั้นหนังสือเล่มหนึ่งท่านเปิดหนังสือไปยังหน้าหนึ่งแล้วชี้ไปที่รูปภาพของนาฬิกาโบราณเรือนหนึ่งที่คล้ายกับนาฬิกาของพิมพ์ดาว นาฬิกาเรือนนี้ดูคล้ายกับนาฬิกาในภาพนี้มากเลยนะคะพิมพ์ดาวกล่าวด้วยความประหลาดใจใช่แล้ว อาจารย์วารินกล่าวนาฬิกาเรือนนี้เป็นของขวัญที่มอบให้กับตระกูลหนึ่งในสมัยโบราณแต่มีเรื่องเล่าว่านาฬิกาเรือนนี้มีพลังวิเศษที่สามารถควบคุมเวลาได้และยังมีเรื่องเล่าอีกว่าใครก็ตามที่ครอบครองนาฬิกาเรือนนี้จะต้องเผชิญกับโชคชะตาที่เลวร้ายพิมพ์ดาวและภัทราต่างตกใจกับเรื่องราวที่ได้ยินพวกเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่านาฬิกาเรือนนี้ จะมีประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวเช่นนี้ เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดยั้งเรื่องราวทั้งหมดนี้พิมพ์ดาวกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจอาจารย์วารินพยักหน้าเห็นด้วย เราต้องหาทางทำลายนาฬิกาเรือนนี้ให้ได้แต่เราต้องระวังตัวให้ดีเพราะอาจจะมีบางสิ่งที่พยายามจะขัดขวางเราหลังจากที่พิมพ์ดาวและภัทราได้รับคำแนะนำจากอาจารย์วาริน พวกเธอก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติรอบตัวมากขึ้น เรื่อยๆเงาประหลาดไร้หน้าเริ่มปรากฏตัวบ่อยขึ้นและดูเหมือนจะก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิมคืนหนึ่ง ขณะที่พิมพ์ดาวกำลังนอนหลับเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมาสัมผัสที่เท้าของเธอเธอค่อยๆลืมตาขึ้นก็พบว่าเงาไร้หน้ากำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเธอเงาค่อยๆยื่นมือมาลูบไล้ใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบาอย่าเข้ามาใกล้ฉันพิมพ์ดาว ร้องตะโกนออกมาด้วยความกลัวเงาหัวเราะเยาะเสียงแหบพร่าแล้วก็หายตัวไปในความมืดพิมพ์ดาวรีบลุกขึ้นจากเตียงและวิ่งออกจากห้องไปหาภัทราภัทราภัทราตื่นได้แล้วพิมพ์ดาวกระซิบเรียกชื่อเพื่อนเสียงสั่นภัทราลืมตาขึ้นมาด้วยความงงๆเกิดอะไรขึ้นหรือพิมพ์ดาว พิมพ์ดาวเล่าให้ภัทราฟังถึงสิ่งที่เธอเพิ่งพบเห็นภัทราหน้าซีดเผือดไปด้วยความกลัว เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพิมพ์ดาว ภัทราพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด เราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้พวกเธอตัดสินใจที่จะไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์วารินอีกครั้งแต่เมื่อไปถึงห้องทำงานของอาจารย์วารินพวกเขากลับพบว่าห้องทำงานว่างเปล่าและไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์วารินหายไปไหน อาจารย์วารินหายตัวไป พิมพ์ดาวร้องไห้ด้วยความเสียใจภัทราโอบกอดพิมพ์ดาวไว้แน่น เราต้องไม่ยอมแพ้พิมพ์ดาวเราต้องหาอาจารย์วาริน ทอให้เจอในขณะที่พิมพ์ดาวและภัทรากำลังตามหาอาจารย์วารินอยู่นั้นเงาไร้หน้าก็เริ่มก่อความวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งของในบ้านเริ่มเคลื่อนไหวเองได้เหมือนมีบางสิ่งกำลังเล่นกลกับพวกเธอพิมพ์ดาวรู้สึกเหมือนกำลังถูกตามล่าเธอไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนดีเธอรู้สึกกลัวและหมดหวัง เราต้องทำยังไงถึงจะกำจัดมันได้พิมพ์ดาวถามภัทราด้วยน้ำเสียงสั่นภัทราไม่รู้จะตอบยังไงเธอรู้สึกกลัวไม่แพ้พิมพ์ดาวเลยความหายนะเริ่มแผ่ขยายออกไปเมื่อพิมพ์ดาว และภัทราพบว่านาฬิกาเรือนโบราณไม่ได้เพียงแค่หยุดเวลาแต่ยังสามารถทำให้เวลาถอยหลังได้อีกด้วยวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับบ้านพวกเขาได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางค่อยๆถอยหลังไปเองหนังสือพิมพ์ที่ปลิวว่อนอยู่บนพื้นก็ค่อยๆลอยขึ้นไปบนอากาศและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพวกเขาเห็นผู้คนที่เดินสวนทางกันไปมาในท่าทางที่ช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นภาพนิ่งราวกับรูปปั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยภัทราถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพิมพ์ดาวมองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัวฉันว่ามันเป็นเพราะนาฬิกา ทันใดนั้นเองเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากบ้านหลังหนึ่งพิมพ์ดาวและพอ ภัทรารีบวิ่งไปดูพวกเขาเห็นเด็กชายตัวเล็กๆกำลังร้องไห้ฟูมฟายอยู่หน้าบ้านคุณยายคุณยายเด็กชายร้องเรียกเสียงดังพิมพ์ดาวและภัทราเดินเข้าไปดูก็พบว่าคุณยายของเด็กชายกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกร่างกายของเธอค่อยๆกลายเป็นผงธุลีจนกระทั่งเหลือเพียงแค่เสื้อผ้าชุดหนึ่งวางอยู่บนเก้าอี้ไม่นะ พิมพ์ดาวร้องออกมาด้วยความตกใจเด็กชายตัวเล็กๆวิ่งเข้ามากอดพิมพ์ดาวแน่นพิมพ์ดาวรู้สึกสงสารเด็กชายเป็นอย่างมากเธอไม่รู้จะทำยังไงเพื่อช่วยเหลือเขาได้ เราต้องหยุดมันให้ได้ ภัทราพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เราต้องหาทางทำลายนาฬิกาเรือนนั้นให้ได้พิมพ์ดาวพยักหน้าเห็นด้วยพวกเธอทั้งสองตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านเพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้แต่เมื่อพวกเธอกลับถึงบ้านพวกเขากลับพบว่าบ้านของพวกเขาเปลี่ยนไปเป็นบ้านร้างหลังเก่าบ้านของเราหายไปไหน พิมพ์ดาวถามด้วยความตกใจภัทราส่ายหัวอย่างไม่ เข้าใจฉันไม่รู้เหมือนกันทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นเบาๆพวกเธอหันไปมองก็พบว่าเงาไร้หน้ากำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้านร้างพวกเธอหนีไม่พ้นหรอกเงาไร้หน้ากล่าวด้วยเสียงเย็นชาพิมพ์ดาวและภัทราหลงอยู่ในบ้านร้างที่เคยเป็นบ้านของพวกเขาพวกเธอเดินสำรวจไปรอบๆอย่างระมัดระวังทุกอย่างดูเงียบสงบ และน่ากลัวเกินกว่าจะเป็นบ้านที่เคยอาศัยอยู่ เราจะทำยังไงดีเนี่ยพิมพ์ดาวภัทราเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆขณะที่มือของเธอเกาะแขนของพิมพ์ดาวแน่นฉันไม่รู้เหมือนกันพิมพ์ดาวตอบไปน้ำเสียงสั่น แต่เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินสำรวจอยู่นั้นพวกเขาก็พบกับห้องหนังสือเก่าแก่ห้องนี้เต็มไปด้วยหนังสือโบราณและเครื่องมือวิทยาศาสตร์แปลกประหลาดพิมพ์ดาวเดินเข้าไปสำรวจหนังสือเหล่านั้นและแล้วเธอก็พบหนังสือเล่มหนึ่งที่มีหน้าปกเป็นรูปนาฬิกาโบราณนี่มันพิมพ์ดาวหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่าน ในหนังสือเล่มนั้นบรรยายถึงนาฬิกาเรือนนี้ว่า เป็นนาฬิกาที่สร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมเวลาและชะตาชีวิตของมนุษย์ ผู้ที่ครอบครองนาฬิกาเรือนนี้ จะมีอำนาจเหนือเวลาแต่ในขณะเดียวกัน ก็จะต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิด และความสยองขวัญ มันเป็นอย่างที่เราคิดไว้เลย ภัทราพูดขึ้น นาฬิกาเรือนนี้มันอันตรายมาก่อ ขณะที่ทั้งคู่กำลังอ่านหนังสืออยู่นั้นเสียงประตูห้องดังขึ้นอย่างแรง พวกเธอหันไปมองก็พบว่าเงาไร้หน้ากำลังยืนอยู่ที่ประตู พวกเธอรู้ความจริงมากเกินไปแล้ว เงาไร้หน้ากล่าวด้วยเสียงเย็นชาพิมพ์ดาว และภัทรารีบวอ วิ่งหนีแต่เงาไร้หน้าก็ไล่ตามมาติดๆ พวกเธอวิ่งไปทั่วบ้านร้างแต่ก็หนีไม่พ้นเงาไร้หน้า หยุดตามพวกเรามาได้แล้ว พิมพ์ดาวร้องตะโกนออกมาเงาไร้หน้าหัวเราะเยาะแล้วก็พูดขึ้นว่า พวกเธอหนีไม่พ้นหรอกเวลาจะกลับสู่จุดเริ่มต้น ทันใดนั้นเองทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มหมุนวนไปมาพิมพ์ดาว และภัทรารู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำพวกเธอปิดตาแน่น และร้องไห้ด้วยความกลัวพิมพ์ดาว และภัทราถูกดูดเข้าไปในความมืดมิด พวกเธอรู้สึกเหมือนกำลังหมุนวนไปเรื่อยๆราวกับอยู่ในเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ เมื่อความมืดมิด เริ่มจางหายไปพวกเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ห้องนี้เต็มไปด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์แปลกประหลาดและมีนาฬิกาขนาดใหญ่แขวนอยู่บนผนัง นี่มันที่ไหนกันแน่ ภัทราถามด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันไม่รู้เหมือนกัน พิมพ์ดาวตอบ แต่ที่นี่ต้องเป็นที่ที่เงาสร้างขึ้นมาแน่ ทันใดนั้นเองเงาไร้หน้าก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดูสูงใหญ่ และน่าเกรงขามกว่าเดิมมาก พวกเธอจะหนีไปไหนได้ เงาไร้หน้ากล่าวด้วยเสียงที่ดังก้องไปทั่วห้อง พิมพ์ดาวและภัทราจับมือกันแน่นพวกเธอรู้ว่าถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับเงาตัวนี้แล้ว เราจะไม่ยอมให้คุณทำร้ายใครอีกแล้ว พิมพ์ดาวประกาศเสียงดังเงาหัวเราะเยาะพวกเธอคิดว่าจะสู้กับฉันได้หรือ ทันทีที่เงาพูดจบมันก็พุ่งเข้ามาหาพิมพ์ดาว และภัทราพวกเธอพยายามหลบหลีกแต่ก็ไม่ทันเงาจับตัวพิมพ์ดาว และภัทราไว้แน่นปล่อยพวกเรานะพิมพ์ดาวร้องตะโกน ไม่มีวัน เงาไร้หน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ในขณะที่พิมพ์ดาวและพัดกำลังดิ้นรนขัดขืนอยู่นั้น พวกเขาก็เห็นนาฬิกาขนาดใหญ่บนผนังเริ่มเรืองแสงพิมพ์ดาวนึกถึงคำพูดของอาจารย์วารินที่บอกว่านาฬิกาเรือนนี้มีพลังที่สามารถควบคุมเวลาได้ภัทรา เราต้องทำลายนาฬิกาเรือนนั้น พิมพ์ดาวตะโกนบอกภัทราภัทราพยักหน้าเห็นด้วยแล้ว ทั้งสองก็พยายามดิ้นรนให้หลุดจากเงาพวกเธอใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มีผลักดันเงาออกไป ในที่สุดพวกเธอก็สามารถหลุดพ้นจากเงาได้สำเร็จพิมพ์ดาวรีบวิ่งไปหานาฬิกาขนาดใหญ่แล้ว ใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมด ที่มีทุบนาฬิกาให้แตกกระจายทันทีที่นาฬิกาแตกกระจายห้องทั้งห้องก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเงาไร้หน้าร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ค่อยๆจางหายไปพิมพ์ดาว และภัทราทรุดตัวลงกับพื้นพวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าและโล่งใจในเวลาเดียวกัน เราทำสำเร็จแล้วภัทราพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเบาๆพิมพ์ดาวพยักหน้า เราทำได้ หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่พิมพ์ดาว และภัทราทรุดตัวลงกับพื้นพวกเธอรู้สึกเหนื่อยล้าและเจ็บปวดไปทั้งตัว แต่เมื่อมองไปรอบๆพวกเธอก็พบว่าตัวเองยังคงอยู่ในห้องที่มืดมิดและน่ากลัว เราทำสำเร็จแล้วใช่ไหม ภัทราถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันหวังว่าอย่างนั้นนะ พิมพ์ดาวตอบแต่ความหวังของพวกเธอก็สลายไปในทันทีเมื่อเงาร้ายหน้ากลับมาปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มันดูแข็งแกร่งและน่ากลัวกว่าเดิมมาก พวกเธอคิดว่าจะกำจัดฉันได้ง่ายๆงั้นหรือ เงาร้ายหน้าหัวเราะเยาะ ไม่นะ พิมพ์ดาวร้องตะโกนออกมาเงาพุ่งเข้ามาหาพิมพ์ดาว และภัทราอีกครั้ง พวกเธอพยายามต่อสู้สุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเงาได้เงาจับตัวพิมพ์ดาว และภัทราไว้ ห่อแน่นแล้วกระซิบข้างหูของพวกเธอ พวกเธอจะต้องเป็นของฉันตลอดไป พิมพ์ดาว และภัทราพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากเงาแต่ก็ไร้ผลพวกเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดูดกลืนเข้าไปในความมืดมิด ในขณะที่ความหวังกำลังจะเลือนหายไปพิมพ์ดาวก็นึกถึงคำพูดของคุณยายเพนที่เคยบอกว่านาฬิกาเรือนนี้มีความลับซ่อนอยู่พิมพ์ดาวมองไปรอบๆห้องแล้ว ก็พบกับวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ นั่นมันคือ ภัทราชี้ไปที่วัตถุประหลาดชิ้นนั้น วัตถุประหลาดชิ้นนั้น มีรูปร่างคล้ายกับกุญแจแต่มีลวดลายประหลาดอยู่บนตัวพิมพ์ดาวหยิบกุญแจขึ้นมาดูอย่างใกล้ชิดแล้ว ก็สังเกตเห็นว่ากุญแจมีร่องรอยที่ตรงกับนาฬิกาที่เธอเคยสวมใส่ นี่มันต้องเป็นกุญแจที่จะปิดผนึกพลังของนาฬิกาแน่ พิมพ์ดาวกล่าวพิมพ์ดาวรีบนำกุญแจไปใส่ ที่นาฬิกาที่แตกหักเมื่อกุญแจเข้าล็อกนาฬิกาก็เริ่มเรืองแสงสีขาวแล้ว ก็ระเบิดออกเป็นผงธุลีเงาไร้หน้าร้องด้วยความเจ็บปวดแล้ว ก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดมิดพิมพ์ดาว และภัทราทอรุดตัวลงกับพื้นพวกเขารู้สึกโล่งงใจเป็นอย่างมาก เมื่อความสว่างกลับมาพิมพ์ดาว และภัทราพบว่าตัวเองอยู่ในห้องนอนของพิมพ์ดาว พวกเธอหันไปมองนาฬิกาปลุกบนโต๊ะข้างเตียงนาฬิกาบอกเวลา6 โมงเช้ามโนเป็นแค่ฝันร้าย พิมพ์ดาวพูดขึ้นภัทราพยักหน้าเห็นด้วยแต่ในใจลึกๆทั้งสองคนรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่แค่ฝันร้ายพิมพ์ดาว และภัทราตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่คุ้นเคยห้องนอนของพิมพ์ดาวเองนาฬิกาปลุกบนโต๊ะข้างเตียงชี้ไปที่เวลา6 โมงเช้าพวกเธอมองหน้ากันด้วยความงุนงง มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน ภัทราถามด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันไม่รู้เหมือนกัน พิมพ์ดาวตอบ แต่ฉันรู้สึกเหมือนผ่านอะไรมาเยอะมาก ทั้งคู่ต่างรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่ฝันร้ายแต่เมื่อมองไปรอบๆห้องพวกเขาก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติไปหนังสือบนชั้นวางหนังสือถูกเรียงสับสน และรูปถ่ายครอบครัวก็หงายหน้าอยู่บนพื้น มันไม่ใช่ฝัน พิมพ์ดาวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดทันใดนั้น เองเสียงประตูห้องดังขึ้น พวกเธอหันไปมองก็พบว่าคุณยายเพนยืนอยู่ที่ประตู ยาย พิมพ์ดาวเรียกชื่อคุณยายด้วยความตกใจคุณยายเพนเดินเข้ามาในห้องแล้ว มองมาที่พิมพ์ดาว ด้วยสายตาที่แปลกประหลาด หนูจำอะไรได้บ้าง คุณยายเพนถามด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งพิมพ์ดาวเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้คุณยายฟังคุณยายฟังด้วยความเงียบ ยายขอโทษนะที่ไม่ได้บอกความจริงกับหนูตั้งแต่แรก คุณยายเพนกล่าว นาฬิกาเรือนนั้นเป็นของสำคัญขององค์ตระกูลเรา และมันมีความลับที่น่ากลัวซ่อนอยู่ คุณยายเพนเล่าให้พิมพ์ดาวฟังว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมเวลาและผู้ที่ครอบครองนาฬิกาจะต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิด เธอเล่าว่าเงาไร้หน้าคือสิ่งที่เกิดจากพลังของนาฬิกาและมันต้องการจะครอบครองโลก แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วนะลูก คุณยายเพนกล่าว หนูและภัทราได้ทำลายพลังของนาฬิกาไปแล้ว พิมพ์ดาว และภัทรามองหน้ากันด้วยความโล่งใจพวกเขารู้สึกขอบคุณคุณยายที่บอกความจริงให้พวกเธอฟัง ขอบคุณนะคะยาย พิมพ์ดาวกล่าวคุณยายเพนยิ้มให้พิมพ์ดาวแล้วก็กล่าวว่าจำไว้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า หลังจากนั้นพิมพ์ดาว และภัทราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขาไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นและพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะ พาอยู่กับปัจจุบัน